เพื่อนๆครับหลังจากที่ Bitcoin ร่วงสู่ 95,000 ดอลลาร์ในวันนี้ส่งผลทำให้ Altcoin เกิดสัญญาณการกลับตัวครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า Altcoin เริ่มปรับตัวลงตั้งแต่ 1 จนถึง 10% ภายในวันเดียวครับคลิปนี้ผมเลยจะมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกับการร่วงลงของราคาในวันนี้นี่อาจจะเป็นการจบรอบ bull run ก่อนสิ้นปีหรือเปล่ารับฟังพร้อมกันเลยครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เป็นวันที่ 2 เดือน 12 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับวันนี้ก็จะมาขอเจาะลึกเกี่ยวกับการร่วงลงของราคาในวันนี้ครับว่าแต่ละเหรียญเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงกันบ้างจะเป็นการจบรอบขาขึ้นแล้วหรือเปล่านะครับก็ลองรับฟังพร้อมกันเลยนะครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมคนละไลค์เท่านั้นนะครับใครที่เพิ่งได้มารับชมผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตครับส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับยังไงฝากขอกำลังใจกันด้วยเนาะและก็ใครที่อยาก support YouTube นะครับตกเพียงแค่เดือนละ600 บาทเพื่อนๆกดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยครับจะมีการอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับในฝั่งของโพสต์และเพื่อนๆสามารถมาขอแจ้งรับเข้าห้อง Signal YouTube ได้เลยนะครับจะมีการแจ้งเข้าห้องอยู่ที่ ดิสคอร์ด นะครับเอาล่ะเรามาอัปเดตภาพรวมก่อนนะครับในวันนี้เนี่ยก็มีคนถูกล้างพอร์ตกว่า 180,000 รายนะครับหรือถูกล้างพอร์ตไปจำนวนกว่า500 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวครับส่วนใหญ่ก็เป็นในฝั่งของขา long นะครับที่โดนกันไปในช่วงนี้ก็เนื่องจาก Fear and Greed Index เนี่ยยังอยู่ในภาวะที่มีความโลภทำให้ position ที่คนเปิดส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นในฝั่งของขา long นั่นเองเลยครับซึ่งผมได้ย้ำเตือนไปแล้วนะครับว่าถึงความผันผวนที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงที่ Fear and Greed Index ที่มีภาวะความโลภเนาะตลาดก็อาจจะต้องมีการเคลียร์เป็นระยะระยะเพื่อให้ทุกๆอย่างเนี่ยกลับเข้าสู่สมดุลและเพื่อให้ตลาดเนี่ยยังสามารถไปต่อได้ในเทรนด์นั้นๆนั่นเองนะครับจนกว่าว่า ในฝั่งของเชิงเทคนิคเองแล้วเนี่ยราคาจะเสียทรงขาขึ้นผมจะมองว่าภาวะที่มีความโลภเนี่ยจะจบแล้วนั่นเองผมหมายถึงแบบว่าราคาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเทรนด์นั่นเองนะครับฉะนั้นเรามาดูในฝั่งของสภาพคล่องกันต่อเลยละกันครับจะเห็นได้ว่าสภาพคล่องที่ 93,000 เนี่ยจริงๆแล้วมันค้างตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ช่วงวันศุกร์นะครับที่ 93,000 ซึ่งราคายังไม่ได้ลงมาถึงเลยนะครับการลงมาที่ 95,000 ดอลลาร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับและผมก็ยังคงมองโอกาสที่ราคา Bitcoin อาจจะยังไปแสนเหรียญได้อยู่เหมือนเดิมนะครับโอเคเรามาลองดูในฝั่งของเชิงเทคนิคกันบ้างจริงๆแล้วในฝั่งของเชิงเทคนิคเนี่ยนะครับราคา Bitcoin เนี่ยมีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นแล้วนะครับในชุดนี้และก็ MACD เนี่ยนะครับเป็นการ cross กันลงซึ่งยังคงอยู่เหนือศูนย์ฉะนั้นแล้วผมจะมองเป็นชุดในการ sideway ซึ่งชุดในการ sideway ของผมเนี่ยนั่นหมายความว่าราคาเนี่ยสามารถ drop ตัวลงได้นะครับตั้งแต่ช่วงที่ 93,000 นะครับช่วงที่ 90,000 นะครับโทษทีเป็น low ล่าสุดนะครับในภาพระยะสั้น4ชั่วโมงครับที่ผมบอกว่าไม่ควรหลุดเดี๋ยวผมจะไปยิบย่อยให้ฟังและก็จุดถัดไปนะครับจะเป็นช่วง 85,000 นะครับชุดย่อ sideway ของผมนั่นหมายความว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะ drop ลงมาที่ 90,000 และ 85,000 เพื่อที่จะยังไปต่อได้นะครับเพราะว่าโมเมนตัมยังคงเป็นฝั่งขาขึ้นและก็ MACD ยังคงอยู่เหนือศูนย์และก็ในฝั่งของ Stochastic ก็กลับลงมา reset ซึ่งเป็นการ confirm การยก low นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า RSI เนี่ยมันมีการย่อลงมาจากโซน overbought ลงมาที่จุดกึ่งกลางนะครับและราคาก็ค่อยไปต่อนะครับก็จะเป็นในช่วงชุดนี้อ่ะเห็นไหมครับช่วงชุดนี้เลย และหลังจากนั้นครับในชุดปัจจุบันเนี่ย RSI เนี่ยยังมี gap ช่องว่างให้ได้ปรับตัวร่วงลงมาอยู่ครับเพื่อนๆก็จะเห็นช่องว่างของ RSI นะเนี่ยลงมาที่โซน 50 เนี่ยอาจจะลงมาทดสอบ เพื่อที่จะไปต่อของ RSI อีกรอบหนึ่งก็ได้ นั่นหมายความว่าราคาก็มีโอกาสที่จะ drop ตัวลงมาเช่นเดียวกันครับอาจจะเป็นในโซนนี้หรืออาจจะหลุดลงไปอันนี้ผมไม่รู้นะครับเพราะว่าผมจะต้องมาโฟกัสที่โมเมนตัมหน้างานทีละจุด นั่นผมหมายความว่าราคามีโอกาสที่ drop ตัวลงมาได้ถึง 90,000 ถ้า 90,000 เนี่ยนะครับไม่ได้มีแท่งเทียนหรือแรงซื้อกลับเข้ามานะครับผมใช้เป็นแท่งที่มีแรงซื้อเป็นสีเขียว ถ้าไม่เป็นแบบนี้เราก็แค่รอโฟกัสโซนถัดไปที่ 85,000 ถ้า 85,000 ไม่มี ผมจะรอที่ 80,000 ดอลลาร์ลงไปทำไมผมถึงใช้คำว่า 80,000 ดอลลาร์ลงไปนะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเป็น gap ที่ยังคงเปิดทิ้งเอาไว้อยู่นะครับและยังไม่ได้ลงมาปิดนะครับนั่นคือช่องว่างตรงนี้นะครับนั่นคือโซน 80,000 ฉะนั้นแล้วจุดที่ผมจะโฟกัสในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยมีเพียงแค่ 3 จุดต่อจากนี้เท่านั้นนะครับนั่นก็คือช่วง 90,000 ดอลลาร์นะครับว่าลงมาแล้วมีแท่งเทียนอะไรหรือเปล่า 2 ถ้า 90,000 ดอลลาร์ไม่มีผมรอแค่ 85,000 ถ้า 85,000 ไม่มีผมก็รอแค่ 80,000 มีเพียงแค่ 3 จุดที่ผมให้นัยสำคัญ นี่คือเป็นจุดที่ผมมองถึงการ sideway นะไม่ได้มองว่า Bitcoin เนี่ยจะจบขาขึ้น bull run แล้วนะ bull run ของผมยังคงมองว่าย่อได้ลึกถึง 3 จุดนี้เลยนะครับสิ่งที่ผมพูดเนี่ยอาจจะแตกต่างกับเพื่อนนะเพื่อนๆอาจจะมองว่าโอ๊ยอันนี้มันร่วงแรง แต่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับที่จะเกิดการย่อพักตัวได้นั่นเองอ่ะฉะนั้นแล้วในฝั่งของ Bitcoin ในภาพใหญ่ Daily เนี่ยมีแค่นี้นะครับส่วนในฝั่งของ 4 ชั่วโมงนะครับจริงๆแล้วเราก็ยังเห็นว่าราคา Bitcoin เนี่ยยังไม่ได้หลุด EMA เลยนะที่เขาเคยลงมาทดสอบฉะนั้นแล้วเนี่ยเราโฟกัสแค่โซนแรกก่อนนะครับเราอย่าเพิ่งไปกังวลอะไรมาก สิ่งสำคัญที่เราต้องมาโฟกัสมากขึ้นเนี่ยก็คือในฝั่งของ MACD นะครับถ้าเขาไม่ได้ปรับตัวลงต่ำกว่าศูนย์เนี่ยจะเห็นได้ว่าชุดนี้เนี่ย MACD ปรับตัวลงต่ำกว่าศูนย์นะครับและราคาเนี่ยก็มีการ drop ตัวลงประมาณ 5% อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งในชุดปัจจุบันยังไม่ได้ต่ำกว่าศูนย์ถ้าหากมีการลงต่ำกว่าศูนย์แล้วก็ราคานะครับอาจจะมีการร่วงอย่างรวดเร็วนะครับตั้งแต่ช่วง 5% ก็ได้นะครับแสดงว่า 5% เนี่ยมันมีโอกาสที่ราคาจะหลุดแนวรับสำคัญล่าสุดนะครับผมก็เลยให้โฟกัสว่าเนี่ยไอโซน 90,000 เนี่ยมีพฤติกรรมอะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีมันจะเป็นการร่วงหลุดแนวรับถูกต้องไหมครับฉะนั้นแล้วแนวรับถัดไปที่เราจะรอก็คือ 85,000 นะครับอันนี้คือสิ่งที่โฟกัสแค่นี้ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆไม่ต้องกังวลอะไรมากมายครับก็รอโฟกัสเพียงแค่2จุดครับก่อนที่จะไปอัปเดตในฝั่งของ altcoin กันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะใครที่ชอบการวิเคราะห์ของผมอยากเทรดเป็นระบบมากขึ้นนะครับผมมีการอัปเดตแผนเทรดต่างๆไว้ในกลุ่ม ดิสคอร์ด นะครับซึ่งใครที่เทรดที่ OKX ภายใต้ลิงก์ feecrypto หรือคลิกที่ลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่างครับเพื่อนๆจะได้เข้าห้อง Discord นะครับได้เข้าห้องแผนเทรดเพื่อนๆมาอ่านกติกาได้ที่ห้อง Discord และแจ้ง UID ได้เลยครับใครที่มีสินทรัพย์ในบัญชีมากกว่า 100,000 เหรียญนะครับเพื่อนๆสามารถมาขอรับค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดได้ และจะได้ของรางวัลจาก OKX ส่งตรงถึงบ้านด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะเพื่อนๆก็จะได้เข้าห้องแผนเทรดต่างๆนะครับ และผมมีการอัปเดตตลาดในทุกๆวันอังคารครับ และก็จะมีคลิปในการสอนเทรด ซึ่งเพื่อนๆจะวิเคราะห์ได้เหมือนที่ผมวิเคราะห์และเทรดอย่างเป็นระบบอย่างแน่นอนครับ ในฝั่งของแผนเทรดของผมเนี่ยหลากหลายเหรียญก็ถึงจุด TP ไปแล้วนะ บางเหรียญก็ยังไม่ได้วิ่งบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมได้บอกเพื่อนๆไปแล้วครับว่าอ่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่เราต้องกาวให้สุดนะครับ แต่ว่าหลากหลายเหรียญเนี่ยมันถึงเป้าที่ผมทำไว้หมดแล้วนะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยแบ่งขายได้นะครับ ไม่ได้เสียหายก็หวังว่าทุกคนจะมีกำไรกับการดีดตัวครั้งนี้นะครับ มาต่อที่ XRP กันก่อนเลย XRP เป็น 1 เหรียญที่ผมขายหมูนะครับ แต่มีเพื่อนๆหนึ่งท่านนะก็ run trend มาแทนผมนะครับ ซึ่งผมได้มีการอัปเดตแผนเทรด XRP ไปเนี่ยตั้งแต่วันที่ 29 นะครับ และผมก็ขายหมูไปตั้งแต่ช่วงประมาณช่วง 1.5 นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยดีดตัวมาที่ประมาณช่วง 2.3 ดอลลาร์ ซึ่งผมขายหมูไปเยอะมากๆครับ ผมขายไปตั้งแต่แถวๆนี้เลยนะครับ เพราะผมเทรดไปตั้งแต่ช่วงชุดนี้นะในฝั่งของ XRP นะครับผมเข้าเพิ่มในชุดนี้ โอ้ดูดิเพื่อนๆผมขายหมูไปแบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ย target ผมอยู่ที่ 1.7 นะครับ ซึ่งเลยเป้าผมมา และนี่คือลากยาวมาที่ โอ้โห ช่วง 2.4 ดอลลาร์ครับเพื่อน แน่นอนครับในฝั่งของ XRP เนี่ยผมจะยังมองเป็นชุดในการย่อพักตัว เพื่อที่จะยังไปต่อเหมือนเดิมนะกาวไปให้สุดนะครับ เพราะว่าแท่งเทียนเขายังคง bullish พอสมควร target ต่อไปของ XRP ผมบอกเลยว่ากาวมากๆนะครับ นั่นก็คือ 3 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ XRP ใครที่มีของผมก็มองว่า run ต่อไปได้นะ ถ้าไม่ได้หลุดนะครับ 2 ดอลลาร์ถ้วนๆเนี่ยแบบปิดเต็มๆแท่งเนี่ยถ้าไม่หลุดแบบเต็มๆแท่งแบบนี้ผมมองว่าไม่ได้มีอะไรน่ากังวล target ต่อไป XRP จะยังไปที่ 3 ดอลลาร์ได้อยู่นะครับ มาต่อกันที่สุยครับสุยเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนจะกลับตัวได้นะเพื่อนจากแท่งเทียนแท่งนี้ แต่ว่าล่าสุดแรงแล้วเนี่ยก็เกิดแรงขายเกิดขึ้นนะครับ MACD ยังคงปรับตัวลงอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าโมเมนตัมในฝั่งของ Stochastic เนี่ยมา reset แล้วนะฉะนั้นแล้วสุยเนี่ยก็ยังคงรอรับตาม Fibo แล้วกันนะครับยังคงมองโอกาสที่สุยจะไปต่ออยู่เหมือนเดิมนะเพียงแค่ว่าจะยังมีโอกาสย่อนะครับตาม target ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วง 3 ดอลลาร์นะครับ 2.8 นะครับและก็ 2.5 รวมถึง 2.1 จริงๆ ตั้งแต่ช่วง 2.8 จนถึง 2.1 เนี่ยผมมองว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับสุยในภาพใหญ่ๆครับมาต่อกันที่ Dogecoin กันนะเพื่อน Dogecoin จริงๆ แล้วก็ยังไม่ได้มีอะไรนะ ผมก็จะมองเป็นการ sideway ใน Channel ปากกว้างออกของ Broadening Wedge นะครับซึ่งอาจจะมีโอกาสในการ drop ตัวลงของราคานะครับเราโฟกัสในฝั่งของ Time Frame 4ชั่วโมงนะครับจะเห็น trend line ที่รองรับ Dogecoin อยู่บริเวณโซนนี้นะครับฉะนั้นแล้ว Dogecoin เนี่ยโฟกัสเพียงแค่ช่วง 0.38 ถ้าไม่ได้หลุด ผมก็จะมองว่าเป็นการลงมาทดสอบแนวรับปกตินะครับเป็นที่สามเหลี่ยมที่มันกว้างขึ้นอะไรแบบนี้นะครับฉะนั้นแล้วถ้าไม่ได้หลุดผมก็จะมองว่า Dogecoin มีโอกาสที่จะดีดตัวต่อนะครับก็จะเป็นการ sideway ในภาพใหญ่เพื่อที่จะยังไปต่อได้อยู่ เหตุผลที่ผมมองว่าไปต่อเนี่ยก็เพราะว่า MACD เนี่ยยังคงอยู่เหนือศูนย์นะครับมีสัญญาณการกลับตัวผมเลยมองว่าจะเป็นการ sideway เกิดขึ้น เพื่อที่อาจจะยังไปต่อนะครับโฟกัสเพียงแค่ MACD เท่านั้น ถ้า MACD เริ่มมีสัญญาณการแรงซื้อกลับเข้ามาเนี่ยผมจะมองว่า Dogecoin เนี่ยมีโอกาสที่จะ break all time high อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะไม่ควรหลุด trend line ที่ 0.38 เพื่อนๆครับสรุปคลิปนี้ผมมองว่าการย่อของ crypto เนี่ยมันถูกต้องแล้วนะครับเพื่อให้หลายๆอย่างเนี่ยกลับมา reset และผมยังคงมองโอกาสที่จะไปต่อตามโมเมนตัมที่ยังคงเป็นฝั่งขาขึ้น และก็ตามสถิติในเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องโฟกัสที่หน้างานอีกทีหนึ่งครับว่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาณจุดที่ผมโฟกัสหรือเปล่า และผมก็จะอัปเดตแผนเทรดในกลุ่ม ดิสคอร์ด ของผมอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะทำยังไงกันต่อไปนะจริงๆแล้วหลากหลายเหรียญเนี่ยก็ถึงจุด TP ไปหมดแล้วนะครับหวังว่าทุกคนจะได้เก็บกำไรกันไป และก็นี่เป็นตัวอย่างนะครับการดีดตัวของ Bitcoin นะครับในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเมื่อไหร่ก็ตามที่ Time Frame มันเนี่ยได้มีการ break out trend line หลังจากนั้น crypto จะ bullish อย่างต่อเนื่อง จนกว่าว่าจะจบรอบขาขึ้นตามสัญญาณในการกลับตัวภาพใหญ่ๆนั่นเองนะครับฉะนั้นเราก็ลองโฟกัสแท่งเทียนในภาพระยะสั้นอีกทีหนึ่งเพราะว่าจะส่งผลต่อ time frame มันนั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนครับ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นหอฉลามที่เกาะวันกับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ